สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนแล้ววันนี้ผมก็มี comic เรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังนั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Crossed Badlands เกรกอรีเป็นผู้ชายที่เดินทางโดดเดี่ยวเขาขี่จักรยานไปทั่วทุกที่ตามใจที่เขาอยากจะไปจนกระทั่งเขาได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งแต่ว่าเขาไม่ได้เข้าไปทักทายหรือว่าแสดงตัวให้เธอรู้เพียงแค่คอยมองและแอบตามเธออยู่ห่างๆไม่ว่าเธอจะไปที่ไหนก็ตามซึ่งในวันนี้ก็เช่นเดียวกันแต่ในขณะที่เขากำลังขี่จักรยานไปตามทางที่เธอผ่านไปอยู่เขาก็เสียหลักล้มลงเพราะมีเชือกเส้นหนึ่งถูกขึงไว้ระหว่างต้นไม้จากนั้นก็มีขาข้างหนึ่งโผล่มาตามพุ่มไม้แล้วก็ถีบหน้าเขาอย่างแรงจนทำให้เขานั้นสลบไปเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งเขานั้นก็ตื่นขึ้นมาก่อนจะพบว่าตัวของเขาน่ะถูกผ้าคลุมหัวไว้แถมแขนทั้งสองข้างก็ยังถูกตรึงไว้กับท่อนไม้จนไม่สามารถขยับได้และก็ในตอนที่เห็นว่าเขาเริ่มขยับผู้หญิงคนนั้นก็เดินเข้ามาใกล้เขาพร้อมกับเทน้ำใส่ผ้าที่ห่อหน้าเขาอยู่และก็บอกเขาว่าถ้าไม่อยากตายแล้วก็ก็ให้ตอบคำถามของเธอมาจากนั้นเธอเนี่ยก็เริ่มอ่านชื่อของเขาจากบัตรประจำตัวรวมถึงรูปครอบครัวที่มีเมียและก็ลูกชายสองคนอยู่ซึ่งเขาเนี่ยก็ยืนยันว่าข้อมูลที่เธอบอกทุกอย่างถูกต้องและก็ยังเล่าต่อว่าทำไมเขาถึงอยู่คนเดียวเพราะมีวันหนึ่งเขากำลังจะออกไปขับรถเล่นเดินรถจักรยานน่ะขึ้นหลังรถกระบะไปซึ่งพอออกไปได้ไกลพอสมควรจีน่าเนี่ยก็โทรเข้ามาเสียงของเธอเนี่ยดูลนลานอย่างมากจนเรียบเรียงคำพูดไม่ดีนักเขาพยายามจะบอกให้เธอน่ะตั้งสติไว้แต่ว่าเขากลับได้ยินเสียงกรีดของเธออยู่พร้อมกับเสียงร้องไห้ของลูกๆก่อนจะหลงเหลือเพียงแค่เสียงหัวเราะเท่านั้นเขาไม่รู้แน่ชัดว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นแต่เขากังวลจนขับรถเสียหลักชนกับต้นไม้ข้างทางและก็ได้รับบาดเจ็บหลังจากนั้นก็ไม่เคยคิดจะกลับไปอีกเลยเพราะเขาน่ะรู้ดีว่าต่อให้กลับไปก็คงจะไม่มีทางได้เจอกับเมียและก็ลูกอีกแล้วพอได้ฟังอย่างนั้นเธอก็ถอดผ้าที่คลุมหน้าเขาออกพร้อมกับถามว่าเขารอดจากพวกครอสที่กำลังอาละวาดไปทั่วเมืองได้ยังไงเขาเลยเล่าว่าหลังจากนั้นตัวของเขาน่ะก็ขับรถชนพวกมันกระเด็นไปหลายตัวและสุดท้ายก็ใช้จักรยานในการเดินทางพร้อมกับแวะพักแถวลำธารเพื่อหาของกินประทังชีวิตแต่ในคืนนั้นพวกครอสน่ะก็มาถึงจุดที่เขาพักอยู่โชคดีที่เขาน่ะหลบได้ทันแต่ก็ได้เห็นภาพที่พวกมันน่ะย่างคนทั้งเป็นเขาหลบอยู่ตรงนั้นจนกระทั่งเช้าของอีกวันหนึ่งที่พวกมันน่ะได้ออกไปไกลแล้วจากนั้นก็เดินทางต่อจนกระทั่งได้เจอกับเธอเข้าทำให้เขาน่ะเลิกคอยตามเธออยู่ห่างเพราะไม่อยากให้เธอน่ะรู้สึกไม่ดีพอได้ฟังเรื่องทั้งหมดเธอเนี่ยก็ดูจะไว้ใจเขามากขึ้นก็เลยบอกว่าเธอเนี่ยชื่อสตีฟจากนั้นน่ะก็แก้มัดให้กับเขาเขาเนี่ยก็เลยถามกลับถึงเรื่องของเธอแต่ว่าเธอเนี่ยก็ไม่เล่านั่นก็ทำให้เขารู้สึกว่ามันน่ะไม่แฟร์เลยเพราะเขาเล่าเรื่องของตัวเองไปแล้วซึ่งเธอก็บอกว่าการรู้ข้อมูลของคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนน่ะเป็นเหมือนกับขุมทรัพย์ว่าแล้วก็ขี่จักรยานออกไปพวกเขาเนี่ยก็เดินทางร่วมกันหลังจากนั้นและก็ได้รู้ว่าพวกเขาทั้งสองคนต่างก็เป็นอดีตทหารด้วยกันทั้งคู่พอเข้าสู่ช่วงกลางคืนพวกเขาก็หยุดพักและก็ก่อไฟมากินอาหารด้วยกันในตอนนั้นสตีฟเนี่ยก็เล่าเรื่องของเธอบ้างโดยเล่าว่าเธอเนี่ยเคยทำงานรักษาความปลอดภัยส่วนบุคคลหลังจากที่ถูกไล่ออกเธอเนี่ยก็ใช้เวลาหนึ่งเดือนหลังจากการระบาดและก็คลุกตัวอยู่กับทนายความผู้ก่อคดีแถมในกลุ่มเนี่ยก็ยังมีอาการหวาดระแวงด้วยและสุดท้ายเธอเนี่ยก็ต้องแยกออกมาณเกาะกลางแม่น้ำแห่งหนึ่งจานิสกำลังตะโกนด่าลีออน เขาก็ไปเรียกจนลีออนน่ะยอมออกมา แล้วก็ไปแล่เนื้อจระเข้ช่วยคนอื่น แต่ว่าเขาน่ะไม่พอใจมากนัก ก็เลยใช้ถังที่มีแต่เลือดของจระเข้น่ะเทราดหัวของเรย์อย่างนึกสนุก ซึ่งก็ไม่มีใครน่ะทำอะไรเขาได้เลย เพราะเขาน่ะเป็นลูกชายของหมู่บ้านแห่งนี้ ในขณะเดียวกันแอสรีและก็ฮันก็กำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าหลังจากตัดสินใจจะพายเรือออกจากเมืองที่พวกเธอน่ะอาศัยอยู่ หลังจากที่พวกครอนน่ะเข้ามาโจมตี โดยถูกพวกที่ติดเชื้อน่ะเข้ามาขวางไว้ ซึ่งพวกเธอน่ะก็จัดการมันได้อย่างง่ายดาย จากนั้นก็ขับรถตรงไปที่ท่าเรือ เพื่อที่จะพายเรือหนีไปจากเมืองนี้ ซึ่งก่อนจะออกมาพวกเธอก็เห็นครอสตัวหนึ่งที่ดูเหมือนจะแข็งแรงที่สุดกำลังตะโกนว่าจะเลี้ยงดูผู้คนให้กลับมาโจมตีมันเอง ทางฝั่งของสตีฟหลังจากที่เล่าเรื่องของตัวเองเสร็จเกรกอรี่เนี่ยก็ถามต่อว่าเธอน่ะรอดมาจากที่นั่นได้ยังไง แต่ว่าเธอเนี่ยก็ไม่ยอมเล่าต่อ เพียงแค่เตรียมผ้าห่มออกมาแล้วก็นอนพักเท่านั้น ระหว่างที่เธอเนี่ยกำลังนอนพักอยู่ เขาเนี่ยก็เฝ้ายามให้จนกระทั่งเขาเห็นว่าเธอน่ะเริ่มดิ้นและก็ร้องไห้ เขาก็เลยคิดว่าเธอน่ะน่าจะกำลังคิดถึงครอสตัวนั้นอยู่อย่างแน่นอน ตอนที่ห้าย้อนกลับไปหลายเดือนก่อนในตอนที่สตีฟยังคงอยู่ห้องพักคนเดียวกับทนายความคนนั้น เธอเฝ้าดูพวกครอสจากด้านบนของอาคารตลอดเวลา เธอไม่ได้สนใจว่าพวกมันน่ะกำลังทำอะไร หรือว่าเคยเป็นใครมาก่อน เพราะสุดท้ายแล้วเธอเนี่ยก็ใช้ sniper ยิงพวกมันอยู่ดี ซึ่งหลังจากนั้นเธอเนี่ยก็โดดลงมาจากตึกก่อนจะหนีไป ปัจจุบันสตีฟเนี่ยก็ตื่นขึ้นมาในเช้าวันรุ่งขึ้น พอเกรกอรี่เห็นแบบนั้นก็เอ่ยทักทายเธอ และก็ถามว่าเธอต้องการจะลงไปทางใต้กับเขาไหม แต่ว่าเธอเนี่ยกลับบอกว่าขอเวลาทำธุระส่วนตัวก่อน แล้วก็ค่อยคิดเรื่องนั้นทีหลัง ทางฝั่งของแอชลีย์และก็ฮันนั้น ก็พาเรือมาถึงเมืองแห่งหนึ่ง พวกเธอไม่รู้ว่ามันเป็นสถานที่แบบไหน ก็เลยปรึกษากันว่าจะทำยังไงต่อดี สุดท้ายแล้วพวกเธอก็ตัดสินใจจะเทียบท่าที่เมืองแห่งนั้น เพื่อจะหาของกินสำหรับวันนี้ โดยที่ไม่รู้เลยว่าบนหอคอยอีกด้านหนึ่งของท่าเรือแห่งนั้นลีออนเนี่ยกำลังจับตาดูพวกเธออยู่ ทั้งก็ยังตั้งใจว่าจะจับพวกเธอน่ะมาเป็นท่ารองรับอารมณ์ทางเพศของเขาแอชลีย์และก็ฮันก็พายเรือเข้ามาใกล้ท่าเรือมากขึ้น ซึ่งก็ในตอนนั้นก็ได้ยินเสียงพวกครอสดังขึ้น พวกเธอเนี่ยก็เลยเข้าไปแอบอยู่ใต้สะพาน เพื่อต้องการจะหลบพวกมัน และไม่นานนักพวกมันเนี่ยก็พายเรือผ่านไป พวกมันขึ้นไปบนท่าเรือที่อยู่อีกฟาก แล้วก็ยิงปืนไปทั่วทุกทิศจนทำให้ลีออนที่อยู่บนหอคอยน่ะตื่นขึ้นมา จากนั้นเนี่ยก็รีบประจำตำแหน่งด้านหลังปืน และก็ยิงพวกมันทันที ไม่นานนักเขาก็สามารถกำจัดพวกมันได้หมด จากนั้นกลุ่มที่อาศัยในเมืองประมาณ หกถึงเจ็ด คนนั้นก็เข้ามาเก็บกวาดพวกมัน นั่นน่ะก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ลีออนน่ะถูกจานิสต่อว่าที่ปล่อยให้สุนัขของเขาน่ะตาย เขาก็เลยถูกจานิสทำร้ายร่างกายจนสะบักสะบอม และก็ถูกบังคับให้อยู่ในบ่อขยะ ทางฝั่งของแอสรีและก็ฮันก็ขึ้นฝั่งได้สำเร็จ จากนั้นก็พากันเปลี่ยนเสื้อผ้า และก็เข้าไปในบ้านท่าเรือ เพื่อจะพักผ่อนหลังจากเดินทางมาตลอดทั้งคืน หลังจากทำธุระส่วนตัวเสร็จ สตีฟเขาก็สู่หมวดทหารเก่า เธอหยิบกล้องส่องทางไกลออกมาเพื่อตรวจสอบเส้นทางที่จะไปในวันนี้ ระหว่างนั้นก็ชวนเกเกอรี่ในคุยเรื่องราวต่างๆ จนกระทั่งเธอสังเกตเห็นบางอย่าง เธอเก็บกล้องไว้ที่เดิมก่อนหยิบปืนขึ้นมาแทนพร้อมกับบอกว่าเจอคลอตัวหนึ่งที่ดูท่าทางน่ะใกล้จะหมดแรง แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นเธอเนี่ยก็จัดการกับมันอยู่ดี ว่าแล้วเธอเนี่ยก็ถือปืนออกไปแล้วก็กระหน่ำยิงมัน ส่วนตัวของเธอเนี่ยก็มีเหงื่อไหลไปทั่ว เธอก็เลยตัดสินใจถอดเสื้อออก และหลังจากนั้นเกเกอรี่เนี่ยก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง และเขาก็พบว่าเขากับเธอเนี่ยไม่มีเสื้อผ้าหลงเหลือเลยสักชิ้น แถมบนหลังของเขาเนี่ยก็ยังมีรอยข่วนอยู่ด้วย และนั่นก็ทำให้เขาเนี่ยเริ่มกังวล เพราะไม่อยากจะคิดว่าผู้หญิงที่คลั่งไคล้ในการฆ่าแบบเธอน่ะจะทำอะไรกับเขาบ้าง ตอนที่หกเช้าวันต่อมาเลออนก็ถูกนำตัวขึ้นมาจากบ่อขยะ เพราะมีคนต้องการทิ้งของบางอย่างลงไป เขาเดินผ่านหมู่บ้านด้วยเนื้อตัวที่สกปรก แต่ว่ากลับไม่มีใครหันมาสนใจเขาเลยแม้แต่น้อย หลังจากอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเขาเนี่ยก็ไปตกปลา เพราะมันคือกิจกรรมที่เขาชอบ เขามีความคิดที่จะเปลี่ยนหมู่บ้านแห่งนี้ให้มันดีกว่าเดิม ซึ่งเขาเนี่ยก็รู้ดีว่ามันต้องใช้เวลาและก็ความอดทนอย่างมาก และการตกปลาเนี่ยก็เช่นเดียวกัน และไม่นานเบ็ดของเขาเนี่ยก็ตึง เขาเนี่ยก็เลยกระตุกมันขึ้นมา แต่ว่าแทนที่จะเป็นปลา ทางฝั่งของเกรกอรี่และก็สตีฟนั้นก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ก่อนจะสวมใส่เสื้อผ้าจนเรียบร้อย ระหว่างนั้นก็พยายามจะขอโทษเธอสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น แต่ว่าเธอกลับโวยวายพร้อมกับบอกว่าให้ลืมเรื่องพวกนั้นไปซะ จากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ออกเดินทางกันต่อ ที่อีกด้านหนึ่งเนี่ยมีหมู่บ้านตั้งอยู่ พวกเขาเลยตัดสินใจพายเรือขึ้นฝั่งที่เมืองนั้น เพราะเห็นว่าที่นั่นน่าจะปลอดภัย แต่พอไปถึงเนี่ยกลับมีเพียงแค่ความเงียบ ซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่คาดหวังอะไรมากมายอยู่แล้ว เพียงแค่เดินเข้าไปในร้านค้าเพื่อหาอาหารเท่านั้น ส่วนทางฝั่งของเกรกอรี่เนี่ยก็เดินสำรวจ ก่อนจะพบว่ามีชิ้นส่วนของคนเนี่ยกระจายไปทั่ว ซึ่งหากนำมารวมกันแล้วก็น่าจะเป็นร่างของผู้ใหญ่สามแล้วก็เด็กหนึ่งคน แต่ถึงจะกระจายไปทั่วทุกที่แบบนั้น มันน่ะก็เป็นเรื่องที่แปลกมาก ในระหว่างที่กำลังเดินสำรวจอยู่นั้นก็มีหมูป่าตัวหนึ่งน่ะวิ่งออกมาจากป่า ราวกับว่ามันน่ะกำลังโมโหอย่างแรง เพราะทันทีที่เห็นหน้าเขา มันน่ะก็พุ่งเข้าใส่ เขาน่ะก็ทำได้เพียงแค่วิ่งหนี แล้วก็ตะโกนขอให้สตีฟเนี่ยช่วย สองวันหลังจากนั้นลีออนน่ะก็แต่อยู่ในห้อง เพื่อจะคิดค้นผลิตกัญชาตัวใหม่ขึ้นมา โดยเขาได้ผสมชิ้นส่วนของพวกครอสเข้าไปด้วย พอได้ที่เขาก็เก็บบรรจุลงในถุง ก่อนจะออกจากห้องแลบเพื่อจะไปตกปลา ระหว่างนั้นเขาก็นำของสิ่งนั้นที่เป็นสูตรใหม่นะให้กับเรที่เป็นเพื่อนในค่าย ที่มักจะมาขอไอ้นี่จากเขา ทั้งก็ยังบอกว่าใช้มันดีๆหน่อย เพราะนี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้ใช้แล้ว ว่าแล้วเขาเนี่ยก็เดินไปที่ท่าเรือทันที ผ่านไปราวหนึ่งชั่วโมงลีออนน่ะก็ยังคงอยู่ที่เดิม พลางเขาคิดว่าตัวเองน่ะคงทำบางอย่างพลาดไป แต่ไม่กี่นาทีหลังจากนั้นเรเนี่ยก็เริ่มคลุ้มคลั่ง เขาไล่แทงคนในหมู่บ้านจนได้รับบาดเจ็บไปหลายราย เสียงกรีดร้องที่ดังขึ้นเรื่อยๆก็ทำให้ผู้คนที่เข้าท่าเรือนั้นกลับไปดูสถานการณ์ เลออนเนี่ยก็เลยใช้โอกาสนี้ทิ้งระเบิดเอาไว้ และก็ใช้เรือบินหนีออกจากสถานที่แห่งซวยแบบนั้น แต่เพียงไม่นานมันก็หายไป ซึ่งจุดตกของมันนะก็คือจุดที่พวกเธอน่ะอาศัยอยู่เมื่อคืนนี้ เมื่อเห็นท่าไม่ดีพวกเธอน่ะก็วางแผนในการจะจับผู้บุกรุกในครั้งนี้ โดยที่แอชลีย์เนี่ยก็ขึ้นไปที่ฝั่ง เพื่อจะแสดงตัวให้กับผู้มาใหม่ได้เห็น ซึ่งเขาเนี่ยก็บอกว่าเขาชื่อลีออน เธอเนี่ยก็เลยแนะนำตัวเองกลับ ก่อนจะบอกว่าอีกคนที่ยืนอยู่ข้างหลังเธอน่ะเป็นพี่สาว พอเห็นอย่างนั้นเขาเนี่ยก็ยกมือขึ้นหัว และก็ปล่อยพวกเธอเนี่ยค้นตัว ระหว่างนั้นพวกเธอเนี่ยก็ถามจุดประสงค์ที่เขานำมาที่นี่ ซึ่งเขาก็บอกไปตามตรงว่าเขาเนี่ยไม่รู้ว่าที่นี่มีคนอยู่ เขาเพียงแค่ต้องการหนีมาจากสถานที่แห่งซวยนั้นเท่านั้น พอได้เห็นว่าในตัวของเขาน่ะไม่มีอาวุธ เธอเนี่ยก็เลยถามว่าเขารู้ทางของที่นี่ใช่ไหม ซึ่งเขาก็บอกไปว่าเขาเกิดและก็เติบโตที่นี่ นั่นก็แปลว่าเขารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับมัน อีกอย่างเขาก็รู้ว่าพวกเธอเนี่ยกำลังหิวอยู่ เลยนำของกินมาแบ่งให้ ซึ่งพวกเธอเนี่ยก็รับมันไว้ด้วยความยินดี แต่ก็ยังยืนยันว่าจะยึดอาวุธของเขาไว้ จนกว่าจะสามารถเชื่อใจเขาได้ ซึ่งเขาเนี่ยก็ไม่ขัดข้องอะไร และก็ปล่อยพวกเธอเนี่ยทานอาหารไป ส่วนตัวเขาเนี่ยก็ไปตกปลาอย่างที่ชอบ เป็นเวลาหลังจากสามวันแล้วที่กิกอรี่และก็สตีฟเนี่ยออกจากเกาะแห่งนั้น พวกเขาไม่รู้ว่ากำลังจะมุ่งหน้าไปทางไหน และก็ในตอนที่เข้าไปใกล้หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ก็เห็นว่าที่นั่นนะมีแต่พวกครอสเต็มไปหมด ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ไม่สนใจมันมากนัก เพราะมันคงจะข้ามมาไม่ได้ ก็เลยพายเรือออกจากที่แห่งนั้น แต่ว่าจู่ๆพวกเขาเนี่ยก็ได้ยินเสียงหมาเห่าดังขึ้น ซึ่งเสียงของมันเนี่ยก็ฟังดูราวกับกำลังโมโห และก็ตามหาอะไรบางอย่างอยู่ พอถึงช่วงค่ำพวกเขาเนี่ยก็ขึ้นบนบก ซึ่งเกเกอรี่เนี่ยก็ปล่อยให้สตีฟนอนพักอย่างที่เคยทำมาตลอด จนใกล้เช้าเขาก็สังเกตเห็นบางอย่าง ก่อนจะปลุกสตีฟให้ตื่นขึ้น ทางฝั่งของแอสรีและก็ฮันเนี่ยก็ลงอาบน้ำแถวท่าเรือ โดยที่ปล่อยให้ลีออนน่ะดูแลเรื่องการย่างปลาไป ซึ่งพออาบน้ำเสร็จปลานั้นก็เสร็จพอดี ระหว่างที่กำลังนั่งกินข้าวกันอยู่ลีออนเนี่ยก็ได้ถามพวกเธอว่ากำลังมุ่งหน้าไปทางไหน ซึ่งพวกเธอเนี่ยก็บอกว่ายังไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าสถานที่ที่พวกเธอรู้จักก็คือในเมืองที่พวกเธอออกมา ซึ่งตอนนี้ก็ถูกพวกครอยึดไปแล้ว เขาเนี่ยก็เลยชวนพวกเธอไปที่เมืองคายิน เพราะเขาเนี่ยเคยได้ยินจากวิทยุว่าที่แห่งนั้นเนี่ยกำลังรวบรวมผู้คนขึ้นเรือเพื่อหนีจากพวกมัน และหากพวกเธอเนี่ยต้องการจะติดตามเขาไปด้วย ก็ต้องเริ่มเดินทางตั้งแต่ตอนนี้เลย เพราะเขารู้ว่าสิ่งที่ตัวเองก่อไว้เนี่ยกำลังตามมา พอได้ฟังแบบนั้นพวกเธอก็ถามกับเขาว่าไปทำอะไรมา เขาก็เลยบอกว่าตัวเองเนี่ยได้วางยา ให้หนึ่งในหมู่พวกคนเลวติดเชื้อ และก็ปล่อยให้พวกมันน่ะแพร่เชื้อกันเอง ซึ่งตอนนี้เขาเนี่ยก็มั่นใจว่าพวกมันน่ะกำลังทำเรื่องเลวๆกันอยู่ ตอนที่ เจ็ด สตีฟเนี่ยมองพวกลีออนที่กำลังพายเรือตรงเข้ามา ซึ่งพอเห็นอย่างนั้นเกเกอรี่เนี่ยก็บอกเธอว่าให้ปล่อยพวกเด็กนั้นไป ซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไร และก็ในตอนนั้นเองเขาก็รู้สึกว่ามีบางอย่างน่ะกำลังเข้ามาใกล้ พอได้ฟังอย่างนั้นหมาสี่ตัวพร้อมกับจานิสก็โผล่ออกมา พร้อมกับขู่สตีฟและก็เกเกอรี่เพื่อจะอยู่เฉยๆพลางก็ถามว่าเห็นเด็กชายผ่านมาหรือเปล่า ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ได้ให้ข้อมูลไปอย่างดีทำให้เขานั้นลดปืนลง ก่อนจะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับพวกเกเกอรี่ฟัง จากนั้นเขาก็ขอแยกตัวเดินลุยนำไป ซึ่งก็ได้บอกพวกเขาว่าควรจะรีบออกจากที่นี่ เพราะดูเหมือนว่าเหล่าอดีตสุนัขของเขาจะเกินควบคุมแล้ว และมันนั้นก็เป็นเหมือนกับที่เขาพูด เพราะตอนนี้พวกมันติดเชื้อจากบนเกาะ และก็เริ่มพายเรือเข้ามาแล้ว ไม่นานนักพวกมันก็มาถึงฝั่ง และก็ได้เจอกับจานิสเข้าพอดี ทางฝั่งของลีออนก็ขึ้นฝั่งได้สำเร็จ โดยไปที่บ้านหลังหนึ่งจากการนำทางของลีออนเอง ซึ่งในตอนที่อยู่ในบ้านเขาก็ได้สูบบุหรี่ตามปกติ แต่ว่าก็ถูกแอสรีและก็ฮันน่ะต่อว่า เพราะไม่ใช่ทุกคนจะชอบ จากนั้นฮันก็ได้ยินเสียงหมาเห่าก็เลยไปดู ก่อนจะยิงพวกมันทิ้งอย่างไม่ลังเล จนลีออนน่ะถึงกับอึ้ง ทางฝั่งของสตีฟและก็เกเกอรี่ก็ขึ้นฝั่งมาได้หลังจากนั้น และก็เห็นคนสามคนน่ะอยู่ในบ้าน ในตอนนั้นพวกครอสก็โผล่มาบนท่าเรือ ก่อนที่จะเริ่มยิงปืนใส่กันเอง และหนึ่งในนั้นเนี่ยก็ยิงปืนระเบิดออกมา จนเผลอไปโดนจุดที่สตีฟและก็เกเกอรี่นั้นหลบอยู่ โชคดีที่พวกเธอน่ะรอดมาได้ แต่ว่าก็ถูกชิ้นส่วนเรือน่ะทับจนขยับไม่ได้ นั่นก็ทำให้พวกมันน่ะเปลี่ยนเป้าหมายไปที่พวกเขาแทน ทางฝั่งของลีออนนั้นก็ออกไปจากบ้าน แล้วก็ไปดักทางจานิส ซึ่งพอมันเห็นเนี่ยก็พุ่งเข้ามาหาตัวของเขาด้วยความโกรธแค้น และก็แน่นอนว่าเขาเองเนี่ยก็ไม่น้อยหน้า ทางฝั่งของแอสรีและก็ฮันก็ได้ช่วยสตีฟและก็เกเกอรี่เนี่ยออกจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น หลังจากนั้นพวกเขาทั้งห้าคนเนี่ยก็นั่งพักด้วยกัน และเกเกอรี่เนี่ยก็ทำแผลกับสตีฟไปด้วย ระหว่างนั้นพวกเขาก็คุยกันถึงสถานที่ที่ต้องการจะไปต่อจากนี้ โดยที่ลีออน แอสรีและก็ฮันนั้นก็ได้เสนอให้ขึ้นเรือตามที่วิทยุเนี่ยบอก แต่ติดปัญหาตรงที่พวกเขานั้นไม่รู้ว่าเรือลำนั้นน่ะอยู่ที่ไหน พอได้ฟังแบบนั้นเกเกอรี่และก็สตีฟก็บอกว่ามีเครื่องมือที่สามารถฟังวิทยุได้ ซึ่งหลังจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ร่วมเดินทางกัน หกสัปดาห์ต่อมาพวกเขาเนี่ยก็ยังคงพายเรืออยู่ในลำธารที่ไม่รู้ว่าจะไปสิ้นสุดที่ไหน พวกเขาเริ่มอ่อนแอลง และก็ตัดสินใจขึ้นพักบนบกเพื่อดูว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนแล้วตอนนี้ ระหว่างนั้นแอชลีย์และก็ฮันก็อาบน้ำตามปกติ ซึ่งแอชลีย์เนี่ยก็แสดงออกอย่างชัดเจนว่าเธอเนี่ยสนใจตัวของลีออน ในค่ำวันนั้นสตีฟเนี่ยก็อ้วกเพราะว่าเหตุผลบางอย่าง เธอเนี่ยก็เลยปรึกษากับแอชลีย์และก็ฮันเลยทำให้มั่นใจว่าตัวเองเนี่ยกำลังตั้งท้องอยู่เช้าวันต่อมาเธอเนี่ยก็ตัดสินใจบอกกับเกเกอรี่ไป แต่เขาเนี่ยก็ทำท่าทางราวกับว่าไม่ค่อยพอใจสำหรับเรื่องที่มันเกิดขึ้น จนเธอเนี่ยบอกว่าทุกอย่างเป็นความรับผิดชอบของเธอเอง และเขาจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรทั้งนั้น ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องที่เขาเนี่ยรับไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าก็พูดอะไรไม่ได้มากนัก เพราะว่าเธอเนี่ยเดินหนีไปก่อนแล้ว หลังจากนั้นพวกเขาก็ตัดสินใจเดินทางอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าลีออนและก็แอชลีย์เนี่ยกลับหายไป เกเกอรี่เนี่ยก็เลยเสนอให้ฮันไปตามหา ซึ่งเธอก็เห็นด้วยและก็ถือปืนไปหนึ่งกระบอก และภาพที่เธอเห็นก็คือแอชลีย์เนี่ยกำลังนอนเปลือยอยู่บนพื้น ในขณะที่ลีออนน่ะใส่แค่กางเกงตัวเดียว นั่นก็ทำให้เธอเนี่ยเข้าใจทันทีว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น ด้วยความโมโหเธอเนี่ยก็เลยใช้ปืนตบหน้าเขาอย่างแรง จากนั้นก็กระชากหัวของแอชลีย์ขึ้นมาตบหลายครั้ง ทั้งก็ยังนั่งคร่อมอยู่แบบนั้นจนลีออนเนี่ยเข้ามาห้าม พร้อมกับบอกขอโทษในสิ่งที่ทำลงไป เธอเนี่ยก็เลยใช้ปืนตบหน้าเขาอีกครั้งหนึ่งจนล้มลง จากนั้นเธอเนี่ยก็ถอดกางเกงของตัวเองออก พร้อมกับบอกว่าถ้าอยากจะขอโทษแล้วก็ก็ต้องมาทำกับเธอด้วย ตอนที่ แปด ต่อมาพวกเขาเนี่ยก็ร่วมเดินทางกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าในตอนนี้ไม่มีลีออนเนี่ยร่วมอยู่ด้วย สตีฟกับเกเกอรี่เนี่ยก็สงสัยว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น แต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้คำตอบ พวกเขาเดินทางผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายเดือน จนท้องของสตีฟเนี่ยเริ่มโตขึ้น และก็ในเย็นวันหนึ่งขณะที่แอชลีย์กับฮันน่ะถอดเสื้อผ้าอาบน้ำกันอยู่ สตีฟเนี่ยก็ได้ถามเกเกอรี่ว่าเขาชอบใครมากกว่ากัน แต่ว่าเขาเนี่ยก็บอกไปว่าเขาไม่ได้ชอบใครทั้งนั้น และก็ไม่ควรอย่างยิ่งที่จะมาชอบเด็ก แต่ถึงจะพูดไปแบบนั้นเธอเนี่ยก็ยังคงไม่พอใจ ซึ่งทั้งหมดก็ไม่ได้เป็นเพราะว่าตัวเธอ แต่เป็นเพราะว่าฮอร์โมนของเธอต่างหาก ระหว่างที่เธอเนี่ยกำลังนั่งพักอยู่ แอชลีย์กับฮันเนี่ยก็เข้ามาถามความรู้สึกที่เธอเนี่ยกำลังจะได้เป็นแม่คน ซึ่งเธอเนี่ยก็บอกไปว่าเธอเนี่ยรู้สึกราวกับว่าตัวเองเนี่ยเป็นเอเลี่ยนที่กำลังจะให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตบางอย่างเนี่ยขึ้นมา เด็กน้อยทั้งสองคนเนี่ยก็เลยหัวเราะอย่างชอบใจพร้อมกับบอกว่าพวกเธอเองเนี่ยก็ถือเป็นลูกของเธอ และก็เกเกอรี่ด้วยเช่นกัน และก็ในตอนนั้นเกเกอรี่เนี่ยก็ตะโกนออกมาด้วยความดีใจ พวกเธอเนี่ยก็เลยไปดูว่าเขาเนี่ยเจออะไร ซึ่งภาพตรงหน้าของพวกเขาก็คือกำแพงเมืองแห่งหนึ่ง ที่พวกเขานั้นมั่นใจว่ามันสามารถจะเป็นที่พึ่งให้กับพวกเขาได้ แต่ว่าสตีฟเนี่ยก็ไม่คิดแบบนั้น เพราะเธอน่ะมองเห็นโครงกระดูกที่มันห้อยอยู่บนเสา ก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นแค่เมืองร้างเท่านั้น แต่ถึงยังไงพวกเขานั้นก็ตัดสินใจจะเข้าไปอยู่ดี ในตอนที่ฮันเดินเข้าไปใกล้เสาที่มีแต่หัวกะโหลก จนทำให้แอชลีย์เนี่ยต้องเข้าไปดูอาการด้วยความเป็นห่วง ก็จะเห็นว่าขาของฮันนั้นถูกกับดักเล่นงาน ก็เลยขอความช่วยเหลือจากสตีฟและก็เกเกอรี่ ซึ่งสตีฟเนี่ยก็บอกว่ามันสายไปแล้ว เพราะว่ากับดักพวกนั้นน่ะมันมีของเหลือของพวกคลอติดอยู่ด้วย ดังนั้นเธอต้องตัดใจและก็ฆ่าฮันซะ แต่ว่าก่อนจะลงมือ ลูกธนูหลายดอกน่ะก็พุ่งตรงมาที่พวกเขา พวกเขาทั้งหมดเลยตัดสินใจจะหลบ โดยที่ไม่ลืมจะลากแอชลีย์เนี่ยมาด้วย พวกเขาเนี่ยเข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง แล้วก็ขังตัวเองไว้ข้างในนั้น ในระหว่างที่สตีฟเนี่ยกำลังเฝ้าระวังอยู่ แอชลีย์เนี่ยก็ร้องไห้ตลอดเวลาพร้อมกับหยิบปืนขึ้นมาเพื่อจะมาจบชีวิตของตัวเอง พอรู้ดีว่าฮันน่ะไม่มีทางอยู่ได้ถ้าไม่มีเธอ เกเกอรี่เห็นอย่างนั้นเนี่ยก็พยายามจะห้าม แต่ว่าสุดท้ายสตีฟเนี่ยก็เลยบอกว่า การที่เธอจะฆ่าตัวตายในบ้านแห่งนี้นั้น มันเป็นเรื่องที่งี่เง่ามาก ดังนั้นมันควรจะดีกว่าถ้าเธอเนี่ยไปต่อสู้กับพวกมันเพื่อจะแก้แค้นให้กับพี่สาว และก็แน่นอนว่าคำพูดของสตีฟนั้นก็ทำให้เธอน่ะไปด้านนอก เพื่อจะต่อสู้ หลังจากที่ออกไปได้ไม่นาน เสียงร้องน่ะก็ดังขึ้น ก่อนที่มันจะเงียบลง ในคืนนั้นสตีฟเนี่ยก็ใช้ปืนที่มีอยู่จากการพวกครอบผ่านทางหน้าต่างบ้าน เพื่อต้องการจะลดจำนวนมันให้เหลือน้อยที่สุด พอที่พวกเขาจะสามารถฝ่าทะลวงออกไปได้ ซึ่งไม่นานนักพวกเขาก็ตัดสินใจออกจากเมืองนั้น พร้อมกับเปลวไฟที่มันน่ะลุกโชนไปทั่วเมือง พวกเขาเดินทางหลังจากนั้นเป็นเวลาหลายสัปดาห์ จนกระทั่งวันหนึ่งแกก็ได้เห็นว่าพวกครอสที่อยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งน่ะกำลังตามพวกเขามาด้วย แต่มันน่ะก็เป็นเรื่องที่ดีที่พวกเขาน่ะนำมันอยู่หลายก้าว และก็มั่นใจได้ว่าอนาคตของพวกเขาน่ะกำลังไปได้สวย และจากนั้นประมาณหนึ่งสัปดาห์พวกเขาน่ะก็ไปถึงชายหาดที่มีเรือน่ะจอดอยู่ แต่พวกเขาน่ะก็รู้ดีว่าไม่สามารถจะพาเรือลำนี้เนี่ยออกสู่ทะเลได้ ทั้งที่มีกันแค่สองคน พวกเขาน่ะก็ทำได้แค่อาศัยอยู่ในเรือลำนั้น ระหว่างที่กำลังนอนพักอยู่เกเกอรี่เนี่ยก็ตื่นขึ้นมา และก็ย่องออกจากเตียง เพราะต้องการจะหนีไปโดยทิ้งเธอไว้อย่างไม่ใยดี แต่ก็ยังไม่ทันได้เดินขึ้นบันไดไป สตีฟเนี่ยก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็เรียกเขาไว้ จากนั้นเนี่ยก็ยิงปืนใส่ขาของเขา จนทำให้เขาไม่สามารถเดินได้ เธอเนี่ยก็เลยพาเขากลับมาที่เตียงอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับใช้เชือกมัดเขาติดไว้กับเตียง แต่ว่าเธอเนี่ยก็ยังใจดีทิ้งปืนให้กับเขาหนึ่งกระบอก พร้อมกับยาแก้ปวด จากนั้นเธอก็ออกเรือไป เกเกอรี่เนี่ยก็ฉีดยาแก้ปวดให้กับตัวเองหลายเข็มจนรู้สึกชา และก็ในตอนนั้นเองพวกครอสเนี่ยก็ตามมาทัน พวกมันน่ะปีนขึ้นเรือแล้วก็ลอบมองเขาผ่านกระจก นั่นก็ทำให้เขาน่ะยิงใส่พวกมันอย่างสเปะสปะ แต่ถึงแม้ว่าเขาน่ะจะยิงมันสักกี่นัดก็ไม่สามารถจะหยุดได้ และสุดท้ายเขาก็ตัดสินใจจบชีวิตของตัวเอง แต่กลับเพราะว่ากระสุนของเขาน่ะหมดแล้วทำให้เขาต้องเผชิญหน้ากับพวกมันอย่างเลี่ยงไม่ได้ตอนที่ เก้า สตีฟก็ปล่อยให้ร่างของตัวเองน่ะลอยไปตามคลื่นทะเล และสุดท้ายมันก็พัดพาเธอน่ะเข้าฝั่งเธอไปถึงเกาะแห่งหนึ่งที่มีเมืองน่ะตั้งอยู่ และก็ตัดสินใจอาศัยอยู่ที่นั่น เพราะใกล้เวลาที่เธอจะคลอดเต็มทีแล้ว เธอเดินจากชายฝั่งไปยังบ้านพักใหญ่หลังหนึ่ง และระหว่างนั้นก็ไม่ลืมจะสำรวจภายในบ้านว่ามีสิ่งของจำเป็นอะไรบ้างไหม ซึ่งที่แห่งนั้นก็เคยมีถังแก๊สนะวางอยู่ และก็ด้วยสัญชาตญาณของทหารเก่า เธอเนี่ยก็จัดการทำบางอย่างกับมัน จากนั้นเธอก็ขึ้นไปบนห้องนอน เพื่อเตรียมพื้นที่ในการทำคลอด ซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันต้องมีอะไรบ้าง แต่ก็พยายามจะหาสิ่งของที่คิดว่าจำเป็นให้มากที่สุด พอฟ้าเริ่มมืดเด็กในท้องของเธอเนี่ยก็เริ่มประท้วงทำให้เธอปวดท้องเป็นระยะ และนั่นก็ทำให้เธอเนี่ยเริ่มลงมือทันที เธอเนี่ยเริ่มทำตั้งแต่ช่วงค่ำจนถึงช่วงเที่ยงคืน เสียงร้องของเธอเนี่ยก็ดังพอทำให้พวกครอน่ะได้ยิน และก็ออกล่า ก่อนที่มันจะบุกเข้ามาในบ้าน ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่เธอเนี่ยกำลังคลอดพอดี และเสียงร้องของเด็กนั้นก็ดึงดูดพวกมันเนี่ยเข้าไปใหญ่ เธอก็เลยจัดการให้นมลูกเป็นครั้งแรก เพื่อจะให้เด็กหยุดร้อง และความเหนื่อยอ่อนก็ทำให้เรื่องราวในอดีตเนี่ยกลับมาในหัวของเธอ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เธอน่ะจับกุมคนร้าย ตอนที่เธอทำศพให้กับเพื่อนร่วมทีม หรือแม้กระทั่งตอนที่เธอเนี่ยมี something กับผู้ชายหลายคนที่เธอรู้จัก ซึ่งก็รวมถึงเกเกอรี่ด้วย พอเริ่มมีแรงเธอเนี่ยก็สลัดความคิดพวกนั้นไป และก็เป็นจังหวะเดียวกับที่มีเสียงระเบิดขึ้นจากทางด้านล่างของบ้าน และก็แน่นอนว่านั่นคือฝีมือของเธอที่ทำกับดักไว้ข้างล่างของบ้าน เพื่อในกรณีที่พวกครอสบุกเข้ามา และมันก็รุนแรงมากพอที่จะทำให้หนึ่งในนั้นน่ะตาย ก่อนที่เธอจะหยิบอาวุธน่ะขึ้นมา และก็ออกไปจากห้อง โดยที่ไม่ให้พวกครอสน่ะรู้ตัว และพวกครอสน่ะก็แต่เดินหาเธอทั่วบ้านจนไปถึงในห้องครัว ซึ่งก็เป็นตอนที่เธอน่ะออกจากบ้านได้ไกลพอสมควร และไม่กี่นาทีหลังจากนั้นบ้านหลังนั้นก็ระเบิดออก แต่น่าเสียดายที่ยังมีสองตัวน่ะรอดมาได้ นั่นก็คือแอสรีและก็ฮัน สตีฟเห็นอย่างนั้นก็ออกเดินทางอีกครั้งหนึ่ง แต่ความอ่อนล้าก็เข้ามาเล่นงานเธอจนล้มลงไปกับพื้นหลายครั้ง สุดท้ายเธอก็เลือกจะทิ้งลูกเอาไว้ เพราะรู้ดีว่าถ้าหากไปด้วยกันแล้วก็ต้องถูกจับกินอย่างแน่นอน แต่พอเธอน่ะเดินไปได้ไม่ไกล เธอเนี่ยก็ตัดสินใจกลับมาด้วยความเป็นแม่ แต่ภาพที่เห็นก็คือแอสรีเนี่ยกำลังอุ้มลูกของเธออยู่ ส่วนฮันเนี่ยก็กำลังย่างเนื้อของพวกเดียวกัน เธอก็เลยบอกให้มันน่ะคืนลูกของเธอมา แต่พวกมันก็บอกให้เธอกินเนื้อที่กำลังย่างก่อน เพราะว่าถ้าอยากเลี้ยงลูกมนุษย์แล้วก็ก็ต้องมีแรงมากพอ และก็แน่นอนว่าตอนนี้เธอเนี่ยก็มีเพียงแค่สองทางเลือกเท่านั้นก็คือ ถ้าไม่ตายแล้วก็ก็ต้องเข้าร่วม และเพื่อจะให้มีชีวิตรอดแล้วก็ดูแลลูกทำให้เธอตัดสินใจจะเข้าร่วมกับพวกมัน แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง และเพื่อนๆและเขาคิดว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ก็สามารถมาคุยกันได้เลย ส่วนตัวนะครับผมอยากจะบอกว่ามันเป็นตอนที่ค่อนข้างจะหักไปหักมานะครับ คือในกลุ่มนี้น่ะผมรู้สึกว่าไม่มีใครจะไว้ใจใครได้เลยนะครับ มันเป็น comic ตอนแรกที่ผมรู้สึกอย่างนั้นน่ะ เป็นกลุ่มที่พร้อมจะหักหลังกันได้ตลอดเวลาเลยนะ เพราะดูแล้วนะครับแต่ละคนเนี่ยที่เข้ามารวมกลุ่มกันเนี่ยก็เพราะผลประโยชน์ แถมก็ยังมีการหักกันไปกันมาด้วยนะครับ ในกลุ่มนะครับไม่มีใครที่สามารถจะเชื่อใจได้เลย แถมครอสในตอนนี้เนี่ยก็ยังมีความฉลาดเหมือนกันนะ คือมันไม่ค่อยมีความบ้าคลั่งแล้วอะนะครับ อย่างเช่นตอนจบที่เราเห็นนะครับว่าครอสเนี่ยไม่ได้ฆ่าสตีฟนะครับ แต่มันน่ะเชิญเธอเข้ามาร่วมกลุ่มด้วย เออ แปลว่ามันต้องมี something อะไรบางอย่างเกิดขึ้นในสมองของพวกมันอย่างแน่นอนนะครับ เอาเป็นว่าเพื่อนๆคิดยังไงก็ลองมาคุยกันได้เนาะ และถ้าหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมูนวันนี้ผมจะมาแจ้งข่าวดีกับเพื่อนๆทุกๆคนเนี่ยได้ฟังกันนะครับ ว่าตอนนี้ช่องอ้วนน้อยซอยสองของเรานะครับ ได้เปิดบ้านรับสมาชิกแล้วนะครับ แบบ สามสิบห้า บาทต่อเดือน ซึ่งเพื่อนๆจะได้กลายเป็นอสูรจันทราข้างแรม ที่ต้องคอยเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความโหด ความสยอง เพื่อจะกลายเป็นอสูรจันทราข้างขึ้นในอนาคต อีกทั้งก็ยังมีอีโมจิของตัวละครแสบๆเนี่ยไว้ใช้งานด้วยหากใครที่อยากสัมผัสรสชาติของความโหดแบบจัดเต็ม ไม่มีการตัดเซ็นเซอร์ ไม่มีการเบลออะไรทั้งนั้น รีบๆเข้ามาสมัครเพื่อจะเป็นครอบครัวกับพวกเรานะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมจะได้มีค่ากาแฟ ที่จะได้มีแรงโดฟ และก็ทำผลงานให้กับเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกัน ยังไงก็ขอบคุณที่ support กันมาตลอดด้วยนะครับ ถ้าหากใครที่อยากชมสปอยมังงะ ตอนนี้อ้วนน้อยซอยสองกลับมาแล้วนะครับ เป็นช่องที่จะรวบรวมมังงะสนุกสนุกๆโหดสยองขวัญ ดิบ เถื่อน และไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อน เพราะการ return กลับมาในครั้งนี้ มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิม และไม่ใช่มังงะภาพขาวดำ มันคือมังงะภาพสี ที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่ เพื่อจะให้เพื่อนๆและก็น้องๆนั้น ได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้น ถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง